ที่นี่อยุธยา ที่นี่อยุธยา เมืองเก่าเมืองงามเมืองโบราณ ที่วุ่นวายพระมากมายวัดวาอาราม กินกุ้งกินปลาแม่น้ำกันได้ทุกวัน ที่นี่อยุธยา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการที่นี่อยุธยาครับทางสถานีข่าว ATV ครับทีวีของคนอยุธยานะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการต่างๆของสถานีข่าว ATV ผ่านทางเคเบิล Channel HD 37 ใครที่รับชมเคเบิลทีวีนะครับเปิดช่อง 37 ครับเครือข่ายของเจริญเคเบิลทีวีกรุงเทพมหานครทุกเขตรับชมได้นะครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยารับชมผ่านเครือข่ายของสินธิวาธานีครับทั้งระบบสายสัญญาณและก็กล่องสัญญาณนะครับ คุณผู้ชมครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่หลายคนคงจะได้ยินข่าวเรื่องของน้ำท่วมนะครับต้องบอกว่าหลายจังหวัดทางภาคเหนือน้ำท่วมพอมาพูดถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราก็ต้องมาดูเรื่องการเตรียมการการรับมือ โดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเองท่านนิวัฒน์รุ่งสาครท่านก็ออกไปสำรวจนะครับพื้นที่น้ำท่วมนี่หลายจุด แล้วก็พบว่าริมแม่น้ำน้อยริมแม่น้ำเจ้าพระยาหลายแห่งนะครับก็มีน้ำท่วมท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็พยายามใช้วิธีการแนะนำให้มีการติดเบอร์โทรศัพท์นะครับไว้ตามที่ต่างๆเพื่อจะได้แจ้งเหตุ เดี๋ยวเราจะมาฟังเรื่องของทางสาธารณสุขบ้างนะครับว่าสาธารณสุขเขามีการรับมืออย่างไรวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับนายชวนนท์นะครับอิ่มอาบครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
ครับผมก็ต้องบอกเลยว่าเป็นท่านสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาป้ายแดง
ครับ
ของอยุธยา
ครับ
นะครับเดิมก่อนมาเนี่ยแนะนำตัวนิดหนึ่งท่านอยู่ที่ไหนมาครับ
ครับสวัสดีครับ ผมนายแพทย์ชวนนท์อิ่มอาบนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ครับ
เดิมก็ย้ายมาจากจังหวัดพังงาครับก็ไปอยู่พังงามาเกือบ2 ปี
เกือบ2 ปี
นะครับแล้วก็ได้โอกาสดีมาอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งนี้
เป็นชาวจังหวัดอะไรครับเนี่ยนะ
บ้านอยู่ราชบุรีฮะ
อ๋อราชบุรีนะครับแล้วนี้ได้มาอยุธยานี่ได้มาสัมผัสแล้วอยุธยากับพังงานี่มีภูมิศาสตร์ต่างกันอยู่แล้ว
น้ำก็คนละน้ำน้ำเค็มกับน้ำจืด
นะครับแล้วมาเนี่ยรู้สึกไงพอท่านมาปุ๊บ
นะครับ ครับ
ได้โอกาสจะต้องดูแลเรื่องน้ำเลย
ครับจริงๆก็ต้องนำเรียนว่างี้ตอนอยู่พังงาเนี่ยต้องบอกว่าพังงาเป็นจังหวัดที่เกาะเยอะที่สุดในประเทศไทยฮะ
ใช่ครับ
ก็จะมีบางรพสตอะไรก็อยู่บนเกาะ
ครับ
บางโรงพยาบาลก็อยู่บนเกาะนะฮะ
ครับ
ก็ลงเรือไปเยี่ยมก็ต้องลงเรือผ่าทะเลไป นะครับแต่อันนี้มาเหมือนกันครับมาลงเรือเหมือนกันแต่มาลงเรือน้ำท่วม
อ๋อ น้ำท่วม
นะครับก็ไปดูพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัย
อ่า
รวมถึงมีรพสตบางที่ที่น้ำไปถึง
ครับ
นะครับเปิดให้บริการไม่ได้ต้องยกขึ้นมาให้บริการบนถนนแต่ก็ต้องชื่นชมว่าทีมงานทำได้เป็นอย่างดีครับ
นะครับ ครับผมนี่ก็เป็นสภาพทางกายภาพทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยากับพังงานี่ทราบว่าอย่างนี้นะฮะแสดงว่าไม่กลัวน้ำเพราะว่าเจอน้ำเค็มมาแล้วเดี๋ยวต้องมาเจอน้ำจืด
ก็ลงเรืออยู่บ่อยๆ
ลงเรือนะครับเพราะนั้นท่านมาถึงนะครับท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่านมาถึงเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะฮะเราได้เห็นคลิปเราได้เห็นข่าวว่าท่านมาถึงวันแรกๆนี้ท่านก็ลงพื้นที่เลยเพื่อไปดูครับว่ามีที่ใดบ้างน้ำท่วมและต้องทำอะไรยังไงตอนนี้ไปดูแล้ว
ครับ ครับ
มีพื้นที่ไหนครับที่น้ำท่วมแล้วแล้วเรามีการเตรียมการปรับอะไรพื้นที่นั้นยังไงครับ
ก็จะมีที่บางบานนะครับก็จะมีรพสตที่วันก่อนได้ไปดูก็มีที่
ครับ ครับ
วัดตะกูนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีน้ำท่วมถึงนะครับทีนี้ในส่วนของการที่ทำน้ำท่วมถึงทำให้รพสตเนี่ยจริงๆปกติ แปลนรพสตนี่จะเป็น2ชั้น
ครับ
นะครับอันนี้ก็น้ำก็ท่วมชั้นล่างนะครับแล้วก็การจะเข้าถึงบริการต่างๆก็จะเป็นไปได้ไม่ค่อยสะดวกนะต้องใช้ทางเรือ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในการที่ผู้ป่วยจะมารับบริการเองก็ต้องย้ายพื้นที่มาอยู่บนที่แห้งก็มาอยู่บนถนนนะครับแต่ว่าจากการที่ไปดูแล้วเนี่ยก็ถือว่าในการให้บริการจากการย้ายพื้นที่จากที่ตั้งปกติเนี่ยย้ายมาอยู่ข้างบนเนี่ยก็ถือว่าสามารถบริการได้เป็นอย่างดีแล้วก็ต้องชื่นชมนะครับโดยส่วนตัวที่เพิ่งมาไม่กี่วันแต่ว่าเห็นถึงความเข้มแข็งของทีมงาน
ครับ
เนี่ยเตรียมการเป็นอย่างดีรู้อยู่แล้วว่าน้ำจะท่วมพอน้ำจะท่วมปุ๊บเนี่ยเขาก็เตรียมการเลยแล้วเขาเตรียมการว่า อย่างเช่นผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยโรคเรื้อรังผู้ป่วยโรคเรื้อรังอย่างเช่นอะไรครับอย่างเช่นเบาหวานความดันซึ่งกลุ่มนี้ต้องทานยาอยู่เป็นต่อเนื่องเป็นประจำเพราะฉะนั้นการที่มาไม่ได้เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
เจ้าหน้าที่ของผมเนี่ยนะครับรพต.ก็ดูแลเป็นอย่างดีนับวันเลยว่าน้ำเนี่ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วจะลงประมาณเท่าไหร่ให้ยาไปก่อนล่วงหน้าเลย
อันนี้คือเป็นความเขาเรียกว่าความคุ้นชินกับสภาพน้ำท่วม
โอ้ครับ เป็นความชำนาญเลยนะครับแล้วต้องคำนวณล่วงหน้าเลย
ชำนาญเลยรู้เลยฮะ ว่าน้ำจะขึ้นจะลงเมื่อไหร่
ว่าต้องเท่าไหร่ เท่าไหร่เท่าไหร่ อันนี้ถือเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมาก
ครับ ครับ
นะครับรวมถึงในส่วนของการดูแลจริงๆต้องบอกว่านโยบายของกระทรวงสาธารณสุขเองให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะครับท่านรัฐมนตรีเองนะครับท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะครับท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ฝากมาอยู่เสมอๆว่าอยากให้ดูเรื่องของน้ำท่วมและโดยเฉพาะผู้ที่ประสบเรื่องอุทกภัยนะครับและโดยเฉพาะผู้ที่เจ็บป่วยกลุ่มเปราะบางนะครับอย่างเช่นผู้ป่วยติดเตียงนะครับผู้พิการที่ต้องนอนติดเตียงอยู่กลุ่มอย่างเช่นผู้ป่วยโรคเรื้อรังนะครับกลุ่มผู้ป่วยจิตเวชหรือว่ากลุ่มอื่นๆที่ไม่สามารถที่จะมาที่ สถานบริการได้บางท่านที่ต้องฟอกไตอย่างเงี้ยก็มาลำบากอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
เราจึงทำการเรียกว่ากำหนดจุดหรือ mapping ว่าบ้านเหล่านี้อยู่ที่ไหน
อ๋อ
ถ้าไปที่รพต.นี่รู้เลยฮะเห็นแผนที่เลยฮะ
อ๋อแสดงว่ารู้เลย
รู้เลยพอไปปุ๊บเนี่ยเห็นเลยเอาแผนที่โอ้แปลว่าเจ้าหน้าที่รพต.นี่รู้หมดทุกที่
ครับ
ว่าที่เนี่ยน้ำท่วมแล้วมีผู้ป่วยชื่ออะไรบ้างมีโรคอะไรบ้างและต้องดูแลยังไง
อ๋อ
แล้วไปปักธงไว้เลย ว่าบ้านนี้เอามีธงอีกว่าบ้านนี้นะ
มีธงอีก ธงเป็นสัญลักษณ์เป็นยังไงฮะ
สัญลักษณ์นี่ก็จะเป็นธงสีแดงนะครับแล้วก็ปักไว้เอาบ้านนี้เป็นบ้านนี้นะเป็นบ้านที่มีผู้ป่วยเปราะบางติดเตียงไว้นะครับแล้วเพราะนั้นก็จะรู้นะครับว่าบ้านนี้ต้องดูแลเป็นพิเศษโดยเฉพาะในกลุ่มเจ้าหน้าที่ของผมที่ดูแลในเรื่องของสาธารณสุขเนาะก็จะรู้ว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ
ปักไว้ อ่า ครับ
นะครับรวมถึง ต้องบอกว่าในการดูแลทั้งหมดเนี่ยคงไม่ได้ดูในเรื่องของสาธารณสุขอย่างเดียวแต่ดูในแง่ของการดูแลภาพรวมทั้งหมดเรื่องของความเป็นอยู่ด้วยนะครับเรื่องของภัยต่างๆเรื่องต่างๆนะเพราะ
ต้องแนะนำเรื่องสุขอนามัยเรื่องความเป็นอยู่ต่างๆ
ใช่ฮะ หรือเป็นภัยอย่างทีงูเข้าบ้านหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยนะฮะเบอร์จะมีติดไว้เลยฮะที่บ้านนะครับเพราะฉะนั้นจะมีเบอร์เลยตั้งแต่ผู้นำท้องถิ่นนะครับมีเบอร์ของกู้ชีพกู้ภัย
ครับ ครับ
มีเบอร์ของ เจ้าหน้าที่รพต.มีเบอร์อสม.เพราะฉะนั้นเนี่ยหากมีอะไรที่เกี่ยวกับการที่จะต้องขอความช่วยเหลือในเรื่องของต่างๆเหล่านี้ที่เกี่ยวข้องในด้านต่างๆก็สามารถโทรหาได้โดยตรง
ครับอันนี้ก็เป็นการสอดคล้องกับทางจังหวัดด้วยนะท่านผู้ว่าก็แนะนำให้หลายที่เนี่ยหรือหน่วยงานต่างๆเอาเบอร์โทรศัพท์ไปทิ้งเอาไว้
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งทางสาธารณสุขนี่ก็ดำเนินการมาก่อนแล้วนะครับต้องเห็นอย่างนี้นี่ก็คือเป็นวิธีการปรับ
ครับ
ทีนี้นอกจากการปรับนะเราพร้อมแล้วครับแต่สิ่งหนึ่งที่ท่านเป็นห่วงคือมันก็จะมีโรคที่มากับน้ำอีก
ครับ ครับ
โรคที่มันมากับน้ำแล้วมันมีเขาเรียกว่าความเสี่ยงหรือว่าการต้องดูแลอะไรยังไงฮะ ครับ
โรคที่พบเยอะที่สุดหนีไม่พ้นคือโรคน้ำกัดเท้า
อืม
พอดีเราแช่เท้าอยู่ในน้ำนานๆก็จะมีความชื้นแฉะนะครับเพราะนั้นก็จะกลายเป็นแผลได้นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะดูแลเรื่องน้ำกัดเท้าคือการที่จะดูแลคือต้องป้องกันไว้ก่อนการที่จะป้องกันไม่ให้เป็นจริงดีกว่าพอเป็นแล้วค่อยมารักษานะฮะ
ครับ อืม
กันไว้ดีกว่าแก้ทีนี้การป้องกันเองเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าต้องอยู่ในพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังอยู่นานๆบางทีเท้าก็จะแฉะได้นะครับเพราะฉะนั้นการที่พอไปอยู่ในที่แห้งเช็ดเท้าให้แห้งนะครับเอาแอลกอฮอล์เช็ดถ้ามีแอลกอฮอล์นะครับสามารถที่จะช่วยในการป้องกันได้
อืม
แต่ถ้าเกิดว่า พอเป็นแผลแล้วนะครับอาจจะต้องมียาเฉพาะที่จะให้นะครับซึ่งของกระทรวงสาธารณสุขเองก็มีทั้งยา นะครับทั้งแผนไทยแล้วก็แผนปัจจุบันคู่กันไปนะฮะที่สามารถที่จะป้องกันในเรื่องของโรคน้ำกัดเท้าได้
อ๋อส่วนใหญ่ก็จะเป็นยาทา
ยาทาครับเป็นยาทาน้ำกัดเท้า
แต่นี่อยากหลายคนก็ไม่เข้าใจอยากให้แนะนำเนี่ยไอ้น้ำกัดเท้าเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเกิดโอกาสเกิดเนี่ยเกิดจากการที่น้ำท่วมลึกขนาดไหนหรือว่าการเดินขนาดไหนแล้วสังเกตอาการมันจะออกอะไรยังไงฮะ
คือจริงๆก็เอาแค่ว่าพอเราแช่เท้าอยู่ในน้ำนานๆ
เท้าเหมือนเท้าเปื่อย
แค่ ใช่ครับข้อเข่าตาตุ่มอะไรนี่ก็มันก็สามารถที่เกิดน้ำกัดเท้าได้แล้ว
ครับ
นะครับพอแช่อยู่นานๆหลายชั่วโมงต่อวันนะครับก็
อ๋อ
อย่างที่พี่สำริดบอกก็เหมือนเท้าเปื่อยนั่นแหละนะครับพอเท้าเปื่อยเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นแผลขึ้นมาได้
ครับ อืม
แล้วพอเป็นแผลขึ้นมาเกิดเป็นน้ำซึ่งสกปรกอีกบางทีกลายเป็นแผลแล้วไปติดเชื้อได้อีกโดยเฉพาะผู้ป่วยอย่างเช่นผู้ป่วยเบาหวานซึ่งมี
อ๋อ โอ้เบาหวานนี่
เพิ่งมีภูมิค่อนข้างจะน้อยอยู่แล้วอย่างเงี้ย
อันตรายเลย ครับอันนี้น่าห่วง
ก็ ใช่ครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือต้องควรระวังเป็นอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมนำเรียนก็คือว่าถ้าอยู่ในพื้นที่จากที่แฉะพอขึ้นที่แห้งได้เนี่ยพยายามรีบเช็ดให้แห้ง
ครับ อืม
ไม่ให้เท้าและถ้าเป็นไปได้คือถ้าเกิดพยายามลดเวลาในการแช่เท้าน้ำให้มันอยู่นานๆให้อยู่น้อยที่สุดเนี่ยก็จะเป็นไปได้ดี
อืมครับนอกจากน้ำกัดเท้าแล้วยังมีโรคอื่นนะที่ยังน่าห่วงในช่วง
นะครับ ก็จะมีโรคติดต่ออย่างเช่นโรคฉี่หนู โรคฉี่หนูนี่ปกติก็จะเป็นพาหะนำโรคตัวที่นำโรคได้บ่อยเลยก็คือหนูเนี่ยแหละพอมีเชื้อโรคนะครับก็อยู่ในน้ำฉี่ไปอยู่ในน้ำแล้วบางทีก็
อ๋อ อ๋อ
คนเรามีแผลพอแผลปุ๊บไอ้เชื้อที่อยู่ในฉี่ก็มาเข้า สู่ตัวคนก็ทำให้เกิดมีไข้ มีอาการต่างๆซึ่ง
อืม อันนี้จะรุนแรงกว่าน้ำกัดเท้าแล้วนะ
รุนแรงกว่าอันนี้ต้องให้ยาแล้วนะครับต้องให้ยานะครับมันต้องเป็นเรื่องของยา
เออ รุนแรงกว่า ครับ
ฆ่าเชื้อแล้ว
ครับ
อย่างเงี้ยนะครับซึ่งจะรุนแรงกว่าน้ำกระเท้าที่ใช้แค่ยาทา
ครับ ครับหลายคนเนี่ยไม่เข้าใจเรื่องโรคฉี่หนูพวกผมนะฮะเคยเล่าให้ฟังบอกว่าบ้านเนี่ยน้ำเนี่ยท่วมแต่ว่าไม่ได้ท่วมมากแต่ว่าท่วมพื้นบ้าน
ครับครับ
ท่วมไปในโครงในครัวแล้วเราเดินลุยอยู่ในบ้าน
ครับ ครับ
อันนี้โอกาสสูงเลยไหมฮะ
คือที่ไหนก็ตามที่มีน้ำท่วมหมดนะครับมีโอกาสเป็นโรคฉี่หนูได้นะครับยิ่งเป็น
อืม
ตาม ที่มีอาจจะเป็นสุมพุ่มไม้หรือ ตรงที่ที่มีสัตว์จริงๆเป็นไม่ใช่แค่หนูอย่างเดียวอาจจะเป็นสัตว์อื่นด้วยซ้ำนะครับที่เป็นสัตว์พวกเลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยก็มีโอกาสที่จะแบบเกิดโรคฉี่หนูได้
อ๋อ แม่พูดถึงสัตว์พวกนี้แล้วยังมีพวกแมลงสัตว์กัดมีพิษ
แมลงสัตว์กัดต่อยงูตะขาบ
ยังมีอีก
พวกนี้ก็มีโอกาส
อันนี้สาธารณสุขได้แนะนำยังไงฮะต้องป้องกันยังไงฮะอย่างนี้มันมาอย่างนี้
คือ จริงๆต้องหลีก คือบางทีมันหลีกเลี่ยงบางทีก็อาจจะหลีกเลี่ยงยากบางทีก็มาตามน้ำด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยคืออย่าไปอยู่ในที่ที่มันเป็นที่อับ
ครับ ครับ
ที่ที่มีของมันรกๆแล้วก็ทำให้สัตว์พวกนี้สามารถที่จะไปอยู่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสัตว์พวกนี้สามารถที่จะไปอยู่ได้เนี่ยมันก็อาจจะมีความเสี่ยงที่จะออกมาแล้วจะมากัดได้
นะครับ
ครับ
ได้ฟังไปแล้วช่วงแรกนะฮะ ได้รับทราบไปแล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วคุณหมอได้ไปแนะนำไปป้องกันแล้วเนี่ยแต่เดี๋ยวถ้ามันเกิดจริงๆเนี่ยจะขอความช่วยเหลือยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อครับ
ที่นี่อยุธยา ที่นี่อยุธยา เมืองเก่าเมืองงามเมืองโบราณ ที่วุ่นวายพระมากมายวัดวาอาราม กินกุ้งกินปลาแม่น้ำกันได้ทุกวัน ที่นี่อยุธยา
ข้อควรปฏิบัติเมื่อเกิดน้ำท่วม ทราบหรือไม่ว่าเมื่อเกิดอุทกภัยหรือน้ำท่วมในพื้นที่หรือชุมชนของเรา เคล็ดลับเหล่านี้สามารถช่วยคุณได้ ทุกคนในครอบครัวควรทราบว่าสามารถอพยพไปที่ไหนเมื่อเกิดเหตุน้ำท่วม มีส่วนร่วมในการวางแผนด้านความเสี่ยงภัยและการเตรียมพร้อมเพื่อรับมือกับน้ำท่วมในที่พักอาศัย เก็บเอกสารที่สำคัญของมีค่าไว้ในบรรจุภัณฑ์กันน้ำและเก็บไว้ในที่สูง เตรียมถุงทรายและแผ่นพลาสติกเพื่อนำไปทำแผงกั้นน้ำ เก็บน้ำดื่มและน้ำใช้อย่างถูกสุขอนามัยในขวดและภาชนะบรรจุ ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้า ก๊อกน้ำ และแก๊ส ในกรณีที่น้ำท่วมสูง เตรียมบันไดและเชือกขึ้นบนหลังคา อย่าพยายามเดินข้ามพื้นที่ที่มีน้ำไหลผ่าน ทั้งถนนหรือสะพานที่ถูกน้ำท่วม ห้ามดื่ม เล่น หรือว่ายน้ำในพื้นที่น้ำท่วม และระวังสัตว์มีพิษที่มากับน้ำ เช่น งู เป็นต้น
ที่นี่อยุธยา ที่นี่อยุธยา เมืองเเก่าเมืองงามเมืองโบราณ ที่วุ่นวายพระมากมายวัดวาอาราม กินกุ้งกินปลาแม่น้ำกันได้ทุกวัน ที่นี่อยุธยา
ครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมอยู่กับเราในรายการที่นี่อยุธยาครับวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณหมอนะครับ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยานายชวนนท์นะครับอิ่มอาบครับวันนี้ท่านมาให้ความรู้ในช่วงน้ำท่วมพอดีพอดีเลยแล้วก็เดินทางมาแบบใหม่ๆหมาดๆเนี่ยนะครับได้พบกับพี่น้องประชาชนที่น้ำท่วมกันแล้วช่วงแรกเนี่ยท่านบอกไปแล้วว่าท่านต้องเตรียมการป้องกันอะไรยังไงแต่ถ้าเกิดเหตุจริงๆช่องทางที่พบกับคุณหมอหรือขอความช่วยเหลือคุณหมอในท้องถิ่นหรือว่าของสสจอะไรมีเครือข่ายอะไรยังไงบ้างครับ
คือต้องนำเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับจริงๆในกลุ่มเปราะบางเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยลงไปดูแลทุกเคสนะครับในทุกรายนะครับแล้วก็ให้เบอร์
ครับ
ติดต่อโดยตรงเอาไว้แล้ว
ครับ
ครับในแต่ละจุดแต่ก็ถ้าเกิดว่ามีเหตุจริงๆแบบถ้าเกิดว่าผู้ที่คิดว่าประสบเหตุหรือว่าอยากจะบอกว่าเป็นอะไรยังไง
ครับ
นะครับเป็นพลเมืองดีที่เห็น เบอร์โดยตรงคือ1669 เบอร์การแพทย์ฉุกเฉินนะครับซึ่งพอเราโทรไปแล้วเนี่ยก็จะไปติดที่เรียกว่าเป็นศูนย์ปฏิบัติการทางการแพทย์ฉุกเฉินแล้วศูนย์ปฏิบัติการการแพทย์ฉุกเฉินก็จะบอกให้หน่วยบริการ
ครับ
ที่อยู่ใกล้ที่สุดไปหาเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินทางด้านการแพทย์และการสาธารณสุขครับ
อืม
โทร1669เลย
ครับ
นะครับ
นอกจากกำลังพลนะฮะที่เตรียมไว้เนี่ยต้องบอกว่าหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าการเตรียมความพร้อมนะฮะเรามีกำลังพลอย่างที่รพสตก็มีอยู่แล้วนอกนั้นยังมีเครือข่ายไหมครับเรามีเครือข่ายไหมที่จะออกมาช่วยเหลือต่าง
ครับ จริงๆเรามีการประชุมนะครับเรียกว่าเป็นศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินในเรื่องของน้ำท่วม
ๆครับ
ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยเฉพาะสำนักงานจังหวัดเราเองเนี่ยมีการประชุมกันอย่างต่อเนื่อง
ครับ
เพราะฉะนั้นก็มีการพูดคุยกันแล้วก็มีการสั่งการว่าให้อำเภอที่น้ำไม่ท่วมใน standby ไว้
อืม
เพื่อไปช่วยเพื่อนที่อำเภอที่น้ำท่วม โอเคถ้าเกิดเพื่อนที่อำเภอน้ำท่วมดูแลตัวเองได้โอเคไม่เป็นไรแต่เมื่อไหร่ก็ตามกำลังพลขาด standby ไม่คนที่ standby ก็จะไปช่วย อันนี้คือสิ่งที่ได้เตรียมการและสั่งการไปให้ทุกๆอำเภอได้
อืม อันนี้เบื้องต้น
ใช่ครับ
ถ้ามันเกิดวิกฤตหนักจริงๆเนี่ยมันถึงกับขั้นที่เราจะต้องมีศูนย์อพยพมีการเตรียมการขยายคนย้ายคนย้ายลงมาอันนี้มองภาพนั้นไว้เลยไหมฮะ
ครับ คือถ้าเกิดวิกฤตหนักจริงๆเราก็มีในเรื่องของเขาเรียกเขตสุขภาพคือหมายความว่าจังหวัดข้างเคียงที่จะมาช่วยเราได้
อ๋อครับ
คือเวลาเรามองเนี่ยเราก็จะมองภาวะฉุกเฉินก็มองทีละเรียกมองเป็น step ไปนะครับ
ครับ
ถ้าอำเภอเอาไม่อยู่ก็เป็นจังหวัดไปช่วยถ้าจังหวัดไม่อยู่ก็จะเป็นจังหวัดข้างเคียงที่จะมาช่วยซึ่งท่านวันก่อนที่ได้ลงเยี่ยมพื้นที่ก็มีท่านผู้ตรวจราชการ กระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่4นะครับใน8จังหวัดโซนใกล้เคียงนะฮะท่านนายแพทย์ปรีชาเปรมปรีนะฮะท่านก็มาลงดูพื้นที่ของอยุธยาซึ่งท่านก็จะเป็นหัวเรือใหญ่ที่จะสั่งการให้จังหวัดต่างๆซึ่งน้ำไม่ท่วมมาช่วยเราได้เพื่อถ้าเกิดเราดูแลตัวเองไม่ไหวแล้วนะวันนั้น
ครับ อืมครับผม
ต้องเรียกอย่างนี้ครับ
อันนี้เรื่องของการเตรียมพร้อมเรื่องคนเนี่ยโอเคแล้วตอนนี้สิ่งหนึ่งที่ท่านคิดว่ามันจะต้องเพิ่มแล้วก็คิดว่าอาจจะต้องรีบจัดหาต่างๆเรื่องอุปกรณ์ต่างๆของเรามีอะไรที่น่าสนใจหรือว่าที่จะต้องเตรียมอันนี้ต้อง
ครับ
standby แน่ๆต้องไปอยู่ตามจุดต่างๆ
คือจริงๆเรื่องของเวชภัณฑ์ครุภัณฑ์ต่างๆเนี่ยเท่าที่ดูในเบื้องต้นเนี่ยที่นี่ไม่ได้ขาดนะครับ
อืม
ต้องบอกว่าที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยมีความโชคดีที่มีผู้ใหญ่ใจดีเยอะ
อ๋อครับ
นะครับนอกจากส่วนหนึ่งงบประมาณที่ทาง กระทรวงสาธารณสุขได้ดำเนินการดูแลมาให้นะครับซึ่งก็สามารถที่จะเติมเต็มได้ในส่วนหนึ่งได้ดีพอสมควรเลยแล้วนะครับก็จะมีผู้ใหญ่ใจดีซึ่งคอยมาช่วยมาเติมเต็ม
อืม
นะครับในส่วน หลายๆส่วนนะครับ
ครับ
ทำให้ในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆนะครับสามารถที่จะให้บริการกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างดี
อืม
ถามว่าขาดไหมเนี่ยโดยส่วนตัวมองว่าไม่ได้ขาดอะไรที่แบบมากมายขนาดนั้น
ไม่ขาด ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าเราจะต้องคำนึงในเรื่องของการที่ต้องสำรองยา บางตัวอย่างเช่นยาน้ำกัดเท้าอย่างเงี้ยเป็นต้น
นะ อันนี้ต้องใช้
ซึ่งเราก็ผลิตได้เองด้วยนะฮะมีในส่วนของโรงพยาบาลส่วนหนึ่งเราสามารถที่ผลิตได้เองเราต้องสำรองให้พอว่าต้องคำนวณว่า น้ำจะท่วมประมาณกี่หลังคาเรือนแล้วต้องใช้ยาเท่าไหร่แล้วต้องผลิตเท่าไหร่ให้ ทันเวลาซึ่งณวันนี้มีเพียงพอ
อืม ครับ
นะครับคิดว่าไม่ได้ขาดทั้งเรื่องของครุภัณฑ์และเวชภัณฑ์ครับ
ครับผมนะครับทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะฮะว่าหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าสถานการณ์เรื่องของโควิดก็ยังอยู่
ครับ
แล้วช่วงน้ำเนี่ยมันมีโอกาสยังมีกันอยู่ไหมฮะแล้วก็ถ้ามีเนี่ย สถานการณ์ต่างๆในการดูแลมันจะพลิกผันยังไงกันบ้างฮะ
คือจริงๆต้องบอกว่าเรื่องของโควิดเนี่ยโควิดคือโรคที่มากับระบบทางเดินหายใจ แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงประมาณทักปลายฝนต้นหนาวนะช่วงนี้อาจจะยังเริ่มมานะครับเดี๋ยวพอน้ำเริ่มหมด
อืม
นะครับแล้วหนาวเข้า
ครับ
อันนี้อาจจะเริ่มเห็นได้ชัดมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของโควิดเองต้องนำเรียนอย่างนี้ว่าถามว่ายังมีไหมก็อาจจะยังพบการติดเชื้ออยู่แต่ความรุนแรงเราน้อยลงแล้ว
ครับ เรารู้ทันเยอะแล้ว
เราแทบจะเรียกว่าโควิดก็เหมือนเป็นโรคไข้หวัด
อืม
หรืออาจจะกึ่งไข้หวัดใหญ่อย่างเงี้ยแค่นั้นนะครับไม่ได้มีความรุนแรงไม่ได้โอ้โหรุนแรงถึงขั้นพอเป็นแล้วเสียชีวิตกันมากมายในสมัยก่อนซึ่งตอนนั้นเรายังไม่มีวัคซีน
ครับ อืม ครับ
เรายังไม่สามารถป้องกันได้นะวันนี้เนี่ยการฉีดวัคซีน เรียกว่าฉีดวัคซีนกันทุกคนแล้วคนละหลายเข็มด้วย
ครับ
นะครับรวมถึงหลายๆท่านก็มีเรื่องของการติดนะครับ พอฉีดวัคซีนไปแล้วพอติดโรคเนี่ยความรุนแรงก็ลดลง
ครับ
พอติดครั้งต่อๆไปความรุนแรงก็ลดลงอีกเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เรียกว่าเรื่องของความอันตรายของโควิดเนี่ยแทบจะไม่ได้มีแบบนั้นแล้ว
ครับผม
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยครับถ้าเกิดว่าเรายังคิดว่าเรามีอาการนะครับอย่างเช่นเรื่องของไข้ไอเจ็บคอมีน้ำมูกนะครับแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอ๊ะตกลงแล้วเราเป็นอะไรกันแน่เป็นไข้หวัดหรือเป็นไข้อะไรกันแน่เนี่ยไข้หวัดอื่นหรือเปล่าอาจจะเป็นโควิดหรือเปล่าบางทีจริงๆนะวันนี้ไปที่ร้านสะดวกซื้อไปซื้อชุดตรวจก็ขึ้นแล้ว2ขีดอะไรเงี้ยแต่ว่าความรุนแรงเนี่ยคงไม่แต่ยังไงก็ตามนะครับถ้าเราดูแลตัวเองแล้วเราก็อย่าลืมนึกถึงเพื่อนๆด้วยการใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันที่มันจะไปทำให้ไปแพร่ถึงเพื่อนๆด้วยเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่มีอาการในระบบทางเดินหายใจไข้ไอเจ็บคอมีน้ำมูกดูแลตัวเองนะครับรักษาร่างกายให้แข็งแรงดื่มน้ำเยอะๆนะครับนอนพักผ่อนนะครับอาจจะประมาณสัก
อืม อืม ครับ
2-3 วันก็จะดีขึ้นแต่ยังไงก็ตามอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะครับดูแลคนรอบข้างด้วยครับ
ครับ ครับผมนะครับเวลาของเราจำกัดมากนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ได้คุยกับท่านแล้วนะครับต้องบอกเลยได้ความรู้มากทิ้งท้ายครับในฐานะที่เป็นนายแพทย์สาธารณสุขท่านใหม่นะพี่น้องประชาชนที่ดูรายการเราอยู่ทั้งคนอยุธยาคนต่างจังหวัดนะฮะแล้วก็คนไทยในประเทศนี้แม้ทั้งต่างประเทศด้วยที่ดูผ่านทางเพจ
ครับ
ATV เนี่ยผมไปหลายช่อง
ครับ
นะฮะมีอะไรอยากจะฝากทักทายหรือว่าอยากจะพูดคุยกับพี่น้องชาวอยุธยาครับ
ก็ครับก็ เรียกว่าโดยส่วนตัวเองก็มาอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับซึ่งเป็นจังหวัดสำคัญนะครับซึ่งก็คิดว่าได้รับโอกาสอันดีที่จะได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะมาร่วมกันทำงานมาพัฒนางานในเรื่องของสาธารณสุขซึ่งดีอยู่แล้วนะครับให้ดียิ่งขึ้นไปเพราะฉะนั้นในเรื่องของการดูแลรักษาพยาบาลพ่อแม่พี่น้องประชาชนและก็การยกระดับคุณภาพการให้บริการนะครับที่ดีเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญของนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด พระนครศรีอยุธยาที่ชื่อนายแพทย์ชวนนท์อิ่มอาบอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ในช่วงระยะเวลาที่มาดำรงตำแหน่งนี้ก็จะพยายามผลักดันให้เกิดในเรื่องของสถานบริการทางในแง่ของสุขภาพก็คือโรงพยาบาลนั่นแหละครับที่ดีที่มีคุณภาพนะครับเพื่อที่จะดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชนให้มีสุขภาพที่ดีนะครับ
ครับผมขอบคุณท่านมากครับ
นี่ครับ
ครับคุณผู้ชมครับและนี่คือเรื่องราวดีๆจากรายการที่นี่อยุธยาครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามเราทางช่องทางต่างๆที่ขึ้นนะในท้ายรายการแล้วก็ทางแฟนเพจสถานีข่าว ATV วันนี้ผมกับท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่นี่อยุธยา ที่นี่อยุธยา เมืองเก่าเมืองงามเมือ โบราณ ที่วุ่นวายพระมากมายวัดวาอาราม กินกุ้งกินปลาแม่น้ำกันได้ทุกวัน ที่นี่อยุธยา
<laughs>